นักเรียนทุกคนคะนั่งที่ได้แล้วนะคะ ไปนั่งที่ไปนั่งที่ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนคาบเรียนนี้นะคะ ก็จะเป็นคาบเรียนกิจกรรมโฮมรูมของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ครูก็จะมีเรื่องชี้แจงทั้งหมด 2 เรื่องด้วยกันนะคะ ไหนหัวหน้าห้องคะ หนูค่ะ หัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องเอาเอกสารตัวนี้นะคะ ไปแจกตามรายชื่อที่ครูเขียนไว้ให้นะคะ รับทราบค่ะ เรามาเริ่มเรื่องที่ 1 กันเลยนะคะ ให้นักเรียนดูเอกสารที่ครูให้หัวหน้าห้องแจกไปนะคะ จะเห็นได้ว่าบางคนก็ได้ บางคนก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับการมอบทุนนักเรียนยากจนนะคะ ให้นักเรียนคนที่ได้รับทุนนะคะ ให้นำเอกสารฉบับนี้นะคะ ไปให้ผู้ปกครองเปิดอ่านและทำความเข้าใจ ถ้าผู้ปกครองท่านไหนไม่เข้าใจนะคะ ให้ผู้ปกครองโทรมาตามเบอร์ที่คุณครูให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ และก็ให้ผู้ปกครองกรอกเอกสารให้เรียบร้อย และในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองนำเอกสารฉบับนี้นะคะ มารับทุนที่โรงเรียนนะคะ ในช่วงเช้านะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะคุณครู สำหรับเรื่องที่2นะคะ เป็นเรื่องภายในห้องเรียนของเราเองนะคะ ก็คือเรื่องเวรประจำวันนั่นเอง ครูสังเกตมาสักพักแล้วนะคะ ว่านักเรียนจะไม่ชอบขึ้นมาทำเวรช่วงเช้า และบางวันคือไม่ขึ้นมาเลยนะนักเรียน ต่อไปนี้นะคะ ครูมีวิธีแก้ปัญหาง่ายๆเลย ก็คือเราจะทำความสะอาดห้องเรียนในตอนเย็น เราจะไม่ทำช่วงเช้าแล้ว เราจะให้เวรวันถัดไปมาทำความสะอาดหลังเรียนคาบสุดท้ายเสร็จ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ ก็ให้เวรวันอังคารมาทำความสะอาดหลังเรียนคาบสุดท้ายเสร็จของวันจันทร์ ดีไหมคะนักเรียน ดีค่ะคุณครู เมื่อนักเรียนเห็นด้วยนะคะ งั้นครูก็สรุปง่ายๆเลยนะ ก็คือต่อไปนี้นะคะ เราจะทำเวรประจำวันเป็นช่วงเย็นนะคะ งั้นจบกิจกรรมโฮมรูมนะคะ ให้เวรวันถัดไปนะคะ มาเริ่มทำเวรกันได้เลยนะคะ รับทราบค่ะคุณครู